จุดประสงค์ในการทำคลิปนี้เรานึกถึงภาพว่าถ้าเราได้ย้อนกลับไปบอกกับตัวเองในปีแรกที่เริ่มต้นทำงานนะฮะมี mindset ต้องคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันน่าจะดีเพราะว่าคนเขียนบทส่วนใหญ่ตอนที่เราเริ่มต้นทำงานอ่ะมันไม่ได้มีใครมาแนะนำและพอคุยกันทุกคนเนี่ยในการทำงานมันจะมีการเสียค่าโง่เจอปัญหาเจอเหลี่ยมแล้วหลายๆครั้งมันก็จะเจอไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเดียวกันผมบีเป็นคนเขียนบทครับ
ผมบอลเป็นคนตัดต่อลำดับภาพครับวันนี้อยู่หลังกล้องนะครับ
และนี่ยังเป็นช่องติดหนังทุย <laughs> ไปไม่เป็นเลย
ต่อเลยต่อเลย
และนี่คือช่องหนังติดมันช่องเดิมครับผมช่องที่คนทำหนังตัวเล็กๆหลังห้องนะครับจะมาชวนคุณเนี่ยคุยหนังให้ดูหนังได้มันขึ้นครับและวันนี้คลิปนี้จะพิเศษขึ้นมานิดนึงฮะเพราะว่า หลังจากที่เราทำช่องกันมาประมาณสองปีกว่าครับก็มีน้องๆมีเพื่อนๆที่สนใจในงานเขียนบทตัดต่อหลังไมค์มาถามเราเรื่องข้อมูลในการทำงานเรื่องของปัญหาที่เขาพบเจอรวมไปถึงช่วงนี้เนี่ยได้รู้ว่าเป็นช่วงที่น้องๆกำลังเพิ่งเรียนจบและกำลังจะหางานทำบางคนก็ไปเป็นผู้กำกับเขียนบทตัดต่ออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เลยอยากจะทำคลิปสักคลิปหนึ่งเนี่ยมาเป็นของขวัญให้กับน้องๆที่สนใจจะมาทำงานในในในโซนของตัดต่อเขียนบทอย่างเงี้ยครับ
อืมมีคนบอกว่าให้เราทำ คิว แอนด์ เอ แต่จริงๆจะมา คิว แอนด์ เอ ว่าเราทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วมันจะสั้นมาก
<laughs> ชีวิตไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นวันนี้ผมรับหน้าที่เป็นคนถามพี่บีเป็นคนตอบนะจ๊ะ
อ่า ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะก็รู้จักกันมานานในฐานะที่พี่บีเป็นคนเขียนบทมานานเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่บีมาทำอาชีพนี้ได้ยังไงและเป็นระยะเวลากี่ปีไปแล้ว
เป็นคนเขียนบทเนี่ยมาตั้งแต่เรียนจบเลยฮะพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยมีโอกาสได้เป็นคนเขียนบทฟรีแลนซ์ให้กับบริษัทโต๊ะกลมโทรทัศน์ตอนนั้นเขาทำซิทคอมลองเขียนกันสักตอนสองตอนละเหมือนตอนนั้นเขาขาดคนพอดีก็เลยชวนทำประจำไอเราก็ใจง่ายเราก็ไปทำประจำกับเขาพอหลังจากนั้นเนี่ยได้ทำงานกับโต๊ะกลมปั๊บนอกจากบทซิทคอมแล้วก็มีโอกาสได้ไปเขียนบทหนังยาวเขียนพวกละครสั้นแล้วก็ลามไปเขียนซีรีส์แล้วทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นนะอ่าเป็นคนเขียนบทฟรีแลนซ์ที่ก็เขียนเรียกว่าน่าจะเขียนบทมาทุกแบบละประสบการณ์ก็ประมาณสิบหกปีครับจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้เรานึกถึงภาพว่าถ้าเราได้ย้อนกลับไปบอกกับตัวเองในปีแรกที่เริ่มต้นทำงานนะฮะมี mindset ต้องคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะมันน่าจะดีเพราะว่าคนเขียนบทส่วนใหญ่ตอนที่เราเริ่มต้นทำงานอ่ะมันไม่ได้มีใครมาแนะนำและพอคุยกันทุกคนเนี่ยในการทำงานมันจะมีการเสียค่าโง่เจอปัญหาเจอเหลี่ยมแล้วหลายๆครั้งมันก็จะเจอไอ้เหลี่ยมเหลี่ยมเดียวกันคลิปนี้ก็เลยเหมือนจะมาสรุปว่าเออถ้ามีใครมาบอกเราอย่างเงี้ยในวันที่เราเริ่มต้นทำงานก็น่าจะช่วยให้เราเนี่ยเรียกว่าเสียค่าโง่น้อยลงแล้วก็วางแผนในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้น
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่บีพูดตอนนี้มันจะเป็นภาพรวมของทั้งหมดหรือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่บี
อันนี้น่าจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็ต้องยอมรับว่าแต่ละเส้นทางอาชีพของแต่ละคนเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะกลั่นกรองมาจากเส้นทางอาชีพเรา อันไหนที่รู้สึกว่าเห็นด้วยก็หยิบไปใช้ อันไหนที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับเขาเงี้ยก็สามารถที่จะพิจารณาแล้วก็เลือกหยิบใช้ได้เลยครับ
สิ่งที่คนเข้าใจเวลาเขียนบทเนี่ยจริงๆบ้านเราเนี่ยทำงานบทกันแบบไหนคิดเรื่องกันมาเองหรือว่ามีบทประพันธ์มาให้แล้วก็ทำตาม
คือสมัยตอนที่เราเรียนภาพยนตร์เรียนมหาลัยนะฮะเราเวลาไปอ่านพวก Bioscope Filmax เนี่ยเราจะค้นพบว่าอาชีพเส้นทางอาชีพนักเขียนบทของฮอลลีวูดหรือของคนไทยที่เราได้ยินมาเนี่ยส่วนใหญ่คือคนเขียนบทจะมีเรื่องราวในใจนั่งพิมพ์บทอยู่บ้านให้เสร็จ แล้วก็หอบบทเนี้ยส่งไปในสตูดิโอ
เหมือนเควินตินทาเรนติโนอะไรเงี้ยเหรอเออเออ
อ่าใช่เราโตมากันอย่างนั้น
เออเออเออ
ก็เลยเข้าใจว่าอ่ะแล้วก็พอบทมันผ่านสตูดิโอได้ทำก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะได้มีผลงานต่อๆไป
อืม
มันก็เลยทำให้มี mindset ว่าอ๋อคนเขียนบทนั้นอ่ะคุณจะต้องคิดเรื่อง original ออกมาให้ได้ แล้วก็เขียนบทให้เสร็จเป็นประตูด่านแรกในการทำงาน จนกระทั่งพอกลับมาทำงานจริงๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของงานที่เราทำมา สิบหก ปีเนี่ยคืองานที่สตูดิโอหรือผู้จัดเขามีโจทย์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือ original ที่เขา setting มาจากทีมเขา ก็เลยทำให้รู้ว่าเออในวงการบ้านเราอะฮะเรียกว่าแต่ละที่เนี่ยมักจะมีโครงมีโจทย์มีอะไรที่เขาแบบเซตไว้แล้ว แล้วเขาแค่ต้องการคนที่เอามาสานต่อเอามาปรับให้มันเป็นรูปเป็นร่าง คนที่เป็นคนเขียนบทที่จะมีงานต่อเนื่องเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่สามารถจะเอาโจทย์ที่เขาให้เนี่ยมาประยุกต์แล้วมัน work
อืม
ทั้งไม่ว่าจะเป็นรายได้ไทม์ไลน์เรตติ้งอ่าหรือว่าเป็นเรื่องของเงินทุนอ่าคนนี้เขียนด้วยเวลาเท่านี้พออย่างเงี้ยฮะอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะบอกน้องๆที่เพิ่งเข้ามาบางคนคิดว่าคนเขียนบทคือฉันจะต้องเป็นศิลปินฉันจะต้องคิดงานที่เป็น original ของฉันเองฉันจะเป็นเควนตินคนต่อไปจะบอกว่าในวงการคนอย่างนี้มีไหมอาจจะมีแต่ว่ามันเป็น section ของการทำงานที่น้อยแต่ว่างานส่วนใหญ่ของตลาดคืองานที่มีโจทย์อยู่แล้วแล้วคุณมีหน้าที่เอาไปทำให้มันสนุก
พวกโปรเจกต์ที่เป็นแบบพวก content lab อะไรต่างๆอะไรเงี้ยพี่บีโอกาสที่เราจะเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นคนคิดเองทำเองอะไรเงี้ยมันมีมากน้อยขนาดไหน
เอาตรงๆนะวงการนี้งานแบบที่มีคนมาถามว่าคุณเนี่ยมีเรื่องอะไรในกระเป๋าอยากเล่าแล้วแล้วเฮ้ยมาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วสนใจจนพัฒนาจนสุดท้ายได้ทำจริงๆเนี่ยผมว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของของงานทั้งหมดในตลาดเลยฮะเพราะอย่าลืมทุกบริษัทที่ทำทุกสตูที่ทำอ่ะมันเต็มไปด้วยคนที่อยากทำหนังแบบคุณทั้งนั้นอ่ะ
อืม
แล้วในแต่ละสตูดิโอเขากำเงินด้วยอ่ะแล้วเขาเองก็อยากทำหนังด้วยอ่ะทำไมเขาจะอยากมาซื้อโปรเจกต์จากคุณอ่ะเขาก็จะทุกทุกบ้านทุกบริษัทจะมีโปรเจกต์ที่กองอยู่แล้วโปรเจกต์ในดวงใจโปรเจกต์ในฝันเนี่ยแล้วกำลังหาคนที่ไปประกอบร่างต่อให้เขาอะฮะ
อืม
ดังนั้นโอกาสอย่างนั้นถามว่ามีไหมมีแต่มันเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยรวมไปถึงไองานแบบนี้บางทีมันถูกเก็บไว้ให้กับคนที่ พิสูจน์ตัวเองมาประมาณหนึ่งละ มันเหมือนอ้าวอย่างพี่คล้ายๆพี่มะเดี่ยวกว่าจะได้ทำรักแห่งสยามก็จำเป็นจะต้องทำงานที่ตามโจทย์ของสตูดิโอทำสิบสามเกมสยองก่อนในบ้านเราก็เหมือนกันถ้าคุณเป็นคนเขียนบท จังหวะแรกๆของชีวิตคุณอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับงานตามโจทย์ก่อนวันหนึ่งคุณกล้าแกร่งคุณก็อาจจะเอาโปรเจกต์ที่เก็บไว้ในกระเป๋ามาขอยื่นทำแต่โดยภาพรวมยังไงก็ตามเนี่ยอยากให้คุณตั้ง mindset ก่อนเลยว่างานด้านอาชีพเนี้ย ทำตามโจทย์ให้ประสบความสำเร็จก่อนอันนี้เป็นหลักในแง่ของซีรีส์วัยรุ่นอย่างเงี้ยครับแต่ละสตูดิโอเนี่ยมักจะมีวิธีเริ่มโปรเจกต์ด้วยการซื้อนิยายที่เขาเห็นแล้วว่าทรงมันจะเป็นยังไงตัวละครยังไง conflict ยังไงเนี่ยมาเป็นสารตั้งต้นแล้วก็เรียกเราซึ่งรู้สึกว่าเออแนวทางอาจจะตรงกับนิยายดังนั้นเวลาที่เราดีลงานกันเขาไม่ได้ถามเลยฮะว่าเราอยากเขียนอะไรคิดอะไรในใจแต่เขาจะมาบอกว่าฉันเนี่ยอยากได้อะไรแล้วก็คุณช่วยไปทำประกอบร่างสิ่งเหล่านี้ให้หน่อย
ทีนี้คนเขียนบทในบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของหลายๆแบบนะมีทั้งแบบว่าทำกับทีมอ่ะอย่างสมัยก่อนเราจะเห็นแบบทีมนาดาว
อ่า
ทีมจี ที เอช ทีมนู่นนี่นั่นต่างๆคำถามคือแล้วคนเขียนบทบ้านเราอ่ะจริงๆควรจะทำงานเริ่มจากอะไรอยู่ในบริษัทไหมหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์รับงานเขียนข้างนอกอะไรเงี้ยควรทำแบบไหนก่อน
จริงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีถูกมีผิดนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่าการทำอยู่กับทีมอะฮะมันจะมั่นคงกว่าแต่รายได้เนี่ยมันอาจจะสู้คนทำฟรีแลนซ์ไม่ได้เพราะฟรีแลนซ์มันรับงานได้ไม่จำกัด
อืม
แล้วก็เลือกงานได้ยิ่งรับเยอะยิ่งได้เยอะแต่สำหรับเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ย คิดว่าสิ่งที่มันต่างกันมากๆก็คือว่า เวลาที่เราเรียนจบต้องยอมรับเลยว่าเรายังไม่สามารถจะทำงานในอุตสาหกรรมจริงๆได้นะฮะในแง่ของการเป็นคนเขียนบทเพราะว่า ตอนที่เราเรียนสี่ปีมันมันไม่พอที่จะ shape เราให้ทำงานออกมาแล้วขายได้ถึงมาตรฐานมันแค่สอนให้เราทำงานจนจบกระบวนการได้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้ต่อเนี่ยคือในโลกของการทำงานทีเนี้ยมันเลยทำให้เราอะต้องการคนที่เป็นอาจารย์
อืม
การทำทีมการไปเป็นลูกทีมการไปอยู่ในบริษัทเนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้จากเจไดรุ่นพี่
อืม
ได้องค์ความรู้มา กับสองก็คือว่าเมื่อคุณเรียนจบใหม่ๆแล้วคุณมาเป็นฟรีแลนซ์เลยอ่ะคนไม่มีทางกล้าที่จะให้โปรเจกต์ใหญ่ๆกับคุณคุณจะได้รับแต่โปรเจกต์เล็กๆ แต่ถ้าคุณไปทำในทีมอ่ะอาจคุณอาจจะเป็นส่วนเล็กๆในโปรเจกต์แต่คุณจะได้เห็นภาพของโปรเจกต์ใหญ่คุณจะได้เห็นภาพหนังใหญ่เห็นภาพของซีรีส์ที่ลงทุนเยอะซึ่งเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ในวันที่เมื่อคุณเก็บประสบการณ์แล้ววันหนึ่งคุณออกมาเป็นฟรีแลนซ์อ่ะคุณจะได้ได้มีประสบการณ์รู้แล้วว่าอ๋อโลกกว้างมันเป็นอย่างนี้องคาพยพอันใหญ่อย่างนี้คล้ายๆคุณได้ยืนบนไหล่ยักษ์แล้วก็ได้เห็นภาพรวม
อืม
มันจะเป็นประโยชน์กับคุณในวันที่คุณออกมาเป็นฟรีแลนซ์
แสดงว่าสมัยแรกๆที่เขียนบทเนี่ยสมมุติว่าพี่บีเขียนบทหนึ่งตอนเนี่ยงานที่ออกมาทั้งหมดจริงๆแล้วมันอาจจะเหลือจากตอนที่เราเขียนตั้งต้นไม่ถึงแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยป่ะเพราะโดนแก้ยับ
โอ้โห ใช่ จะบอกว่า สาม ปีแรกทำกับทีมนะ คุณทำใจเลย
อืม
บทเขียนไปอ่ะ เหลือของคุณอยู่ประมาณ dialogue นึง เหลืออยู่แบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเอาตรงๆ
อืม
คุณเรียนจบมาคุณไม่เก่งพอ ถ้าเป็นร้านอาหารคือคุณหั่นผักได้อย่างเดียวอ่ะ คุณยังจะมาปรุง ไปเสิร์ฟคนไม่ได้ เพราะว่าตอนเรียนอ่ะ เราเรียนกับลูกค้าแค่อาจารย์ สี่ห้า คน เราก็ทำเสิร์ฟเขา แต่พอเราไปทำงานจริงอ่ะ ต้องเสิร์ฟคนดูทั้งหมด แถมมันยังต้องบริหารกับกับกองถ่ายที่มันเยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยสามปีแรกคุณไม่ต้องหวังเลยว่าเฮ้ยเราจะเขียนงานงานเราลายเซ็นเราต้องออกต้องชัด คุณโดนแก้ยับแน่นอนเลย แต่ว่านั่นจะเป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์ แล้วปีที่สี่ปีที่ห้านี่แหละคุณจะกล้าแกร่งที่จะไปทำอย่างอื่นต่อได้
หน่อยไหมช่วงแรกๆที่แบบว่างานเราเชื่อแบบเราเก่งไม่พอวะวะกับงานสายนี้
เฮ้ยโชคดีมากเลยจาน เพราะว่าผมไม่ได้เรียนเรื่องเขียนบทมาโดยตรง มันเลยเหมือนเรามาทำงานแบบที่เราอ่ะไม่ได้มีอีโก้หรือว่าไม่ได้มีแบบฉันเก่งอ่ะไปแบบที่รุ่นๆเลยเพราะเราเรียนกราฟิกมา ทุกอย่างมันก็เลยแบบโดนแก้เราก็เลยไม่ได้นอยมากเพราะว่าเออก็เราไม่รู้จริง
อืม
แต่ปัญหาเนี้ยเราจะเจอเยอะกับน้องๆที่เรียนจบมา น้องๆบางคนเคยเขียนบทได้รางวัลตอนเรียนมาโหเป็นมือเต้ยเขียนบทในชั้นอย่างเงี้ยพอมาทำงานปั๊บพอโดนแก้ปั๊บเนี่ยเออบางคนหน่อยบางคนไม่ชินก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติตอนเราเรียนเนี่ยมันโจทย์หนึ่งพอมาทำงานจริงๆอ่ะมันอีกโลกหนึ่งมันอีกโจทย์หนึ่งต้องปรับตัวครับ
อืมสรุปก็คือแบบต่อให้แบบได้รางวัลอะไรมามันก็อาจจะได้แค่โปรไฟล์ระดับหนึ่งอะนะใช่ไหม
ใช่แล้วเอาตรงๆตอนเรียนเราทำหนังรางวัลแต่พอเรามาทำงานจริงเรามาทำทีวีเรากลุ่มเป้าหมายกลายเป็นลุงป้าน้าอาดูละครอย่างเงี้ยเรียกว่าเอาสิ่งนั้นมาใช้ตรงเนี้ยมันคนละเกมกันเลยฮะ
อืมอืม จำเป็นไหมที่จะต้องทำงานที่เราถนัดและชอบเท่านั้น
งานที่ถนัดและชอบพูดตรงๆเลยนะคนเขียนบทส่วนใหญ่อะไม่ค่อยได้ทำงานที่ถนัดและชอบหรอกคนที่ชอบดูหนังสยองขวัญทุกวันนี้บางคนก็จะเขียนหนังรักบางคนชอบเลือดสาดเลยชอบซอมบี้ทุกวันนี้ก็ทำหนังรักเลย
อืม
แต่เออสิ่งหนึ่งที่จะคุยกันในแก๊งคนเขียนบทบ่อยๆเลยก็คือว่าเออเราควรเขียนงานแบบแค่แนวเดียว หรือหลายๆแนวดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยรับงานหลายๆแนวคนจะได้รู้ว่าเราทำไปหลายแนวอาชีพเราก็จะได้แบบกว้างขวางแต่สิ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอด สิบหก ปีก็คือว่าหนึ่งคนเวลาจ้างงานนะฮะเขาจ้างเรามักจะจ้างจากพอร์ตที่ผ่านมา
อ่า
อ่าคนนี้ทำสยองขวัญแล้ว work เราจะคิดถึงการจ้างใครสักคนมาทำหนังสยองขวัญอ่ะเราก็นึกถึงพี่โต้งชัตเตอร์
อืม
เรานึกถึงพี่ก๊อฟปวีเรานึกถึงพี่จิมโสพลพอจะทำหนังรักขึ้นมาเรื่องนึงเราก็จะไปมองแล้วใครเคยทำหนังรักได้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแปลว่าถ้าคุณเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆอะฮะโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จชัดๆแบรนด์ชัดๆว่าอ๋อคนเนี้ยถ้าเรื่อง rom-com ต้องคนนี้เลยอ่ะจะน้อยลงเพราะคุณ เรียกว่าคุณแบรนด์ไม่ชัด
อืม
กับสองคือจากที่เราเรียนรู้มาเนี่ยทุกๆแนวครับมันจำเป็นที่จะต้องสั่งสมประสบการณ์อ่ะผมเขียนซีรีส์วายมาอย่างเงี้ยยิ่งเขียนเรายิ่งมีประสบการณ์ว่าอ่ะแบบนี้คนดูชอบแบบนี้คนดูไม่ชอบเรียกว่าเป็นคลังหรือคนเขียนบทบางคนเนี้ยทำพีเรียดมาสังเกตดูคนเขียนพีเรียดก็จะเขียนพีเรียดอยู่หลายเรื่องผมเคยไปเขียนพีเรียดเรื่องนึงค้นพบว่าโหมันเหมือนเราต้องเริ่มต้นใหม่ไปเรียนรู้อะไรเยอะเลยในขณะที่คนที่เขาเขียนมาสี่ห้าเรื่องแล้วเขามีคลังข้อมูลแล้วมาแข่งกันอย่างเงี้ยยังไงผมก็สู้คนเหล่านี้ไม่ได้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้าคุณถนัดแนวไหนคุณถนัดแนว suspense ผีรักคุณลุยไปทางนั้นหนึ่งคุณจะมีคลังข้อมูลที่เก่งกว่าคนอื่นสองแบรนด์คุณจะชัดและถึงเวลาคุณจะเรียกค่าตัวได้สูงมาคุณกลายเป็นแบบมือเขียนบทเลเวลสามเลเวลสี่ของสายทางนั้นดีกว่าคุณมานั่งหว่านแหเขียนครบทุกแนวเลยแต่ก็กลายเป็นเลเวลหนึ่งของทุกแนวแล้วเวลาที่เขาคิดถึงคุณและจ้างคุณมาเนี่ยค่าบทคุณก็จะได้ค่าบทของคนเลเวลหนึ่ง
อืม คนดูอ่ะมีผลกับตัวงานไหมกับวิธีเขียนของเราไหม
ก่อนที่เราจะมาทำงานด้านนี้ฮะเวลาเราอ่านเราจะเจอคำพูดนี้บ่อยมากเลยว่าเวลาเขียนอย่าเพิ่งไปคิดถึงคนดูให้คิดถึงตัวเองก่อนขนาดเรายังไม่ชอบเลยแล้วคนอื่นจะชอบได้ไงโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ยฮะแต่จากประสบการณ์ทำงานมาสิบหกปีผมคิดว่าสิ่งที่แตกต่างที่สุดเลยฮะระหว่างคนเขียนบทที่ประสบความสำเร็จกับคนเขียนบทที่เป็นแบบว่าทั่วไปคือการรู้จักลูกค้าหรือคนดูของเขาอะฮะที่แตกต่างกันเราจะค้นพบว่าคนเขียนบทที่เก่งเกือบทุกคนเลยฮะจะรู้ว่าลูกค้าที่จะดูของเขาเนี่ยคือกลุ่มไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ทำงานที่เสิร์ฟได้อย่างตรงใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าอาชีพเราอะครับมันขึ้นอยู่กับ feedback ของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรตติ้งไม่ว่าจะเป็นยอดวิวไม่ว่าจะเป็นรายได้ค่าตั๋วที่เข้ามาหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของดาราในเรื่องดังเป็นพลุแตกเป็นพรีเซนเตอร์สามารถจะรับเงินออกอีเวนต์แต่ไม่ว่ายังไงเนี่ยทุกสมการเนี่ยงานประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับคนดูแล้วยิ่งคนเก่งๆนะฮะเขาจะสนใจเขาจะไปดูเรื่องการตลาดเขาจะไปคอยเช็ค feedback เลยไม่ได้เช็คแค่ว่าแบบเอ้ยงานเราดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คนดูเปลี่ยนไปแล้วยิ่งยุคนี้ครับเป็นยุคที่โอ้โหตลาด mass มันไม่แทบจะไม่มีละทุกอย่างมันเป็น niche market แต่ละกลุ่มมีกลุ่มคนที่ชอบแม้กระทั่งคำว่าหนังวัยรุ่นเองก็ต้องถามว่าวัยรุ่นกลุ่มไหน
อืม
วัยรุ่นเมืองวัยรุ่นชานเมืองวัยรุ่นทวิตเตอร์วัยรุ่นเอกชนวัยรุ่นรัฐบาลวัยรุ่นที่คนที่เสพงานหนังนอกวัยรุ่นในกลุ่ม Netflix ทุกกลุ่มนี้ก็แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยยิ่งคุณรู้จักแต่ละกลุ่มแล้วก็รู้ว่างานของเราเนี่ยเหมาะกับคนกลุ่มไหนได้ อันนี้จะเป็นอาวุธที่ทำให้คุณสามารถที่จะออกแบบงานเขียนบทได้อย่างเรียกว่าตอบโจทย์แล้วก็ประสบความสำเร็จในเชิงของ feedback จากคนดู อันนี้แน่นอนครับ
อืมแต่มีเคยมีสักครั้งไหมที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเราทำแบบที่แบบไม่ต้องนึกถึงคนดูอะไรเงี้ยแล้วผลออกมามันเป็นยังไงบ้าง
มันมันมีนะฮะเราเคยรับงานบางโจทย์ที่สตูดิโอก็มีความรู้สึกว่าอยากทดลองทำในสิ่งที่ฉันเชื่อฉันชอบ ฉันอยากดูอย่างนี้แหละ แม้จะรู้ว่ากลุ่มคนดูกลุ่มลูกค้าไม่ซื้อก็ลองดูมันไม่เคย work เลยฮะมันพิสูจน์แล้วว่าเออสุดท้ายแล้วคนที่จะจ่ายตังค์ให้คุณมันคือคนดูอ่ะก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องตามคนดูหรือว่าเรียนรู้จากคนดูอยู่พอสมควรครับ
สักหนึ่ง case study นะฮะที่เล่าได้แบบประมาณไหนที่ที่อันเนี้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยคนดูน่าจะรับได้นะแต่แบบปรากฏว่า คิดไว้แล้วมันห้าสิบห้าสิบแล้วมันผลออกมาแบบ feedback ไม่ดี
อย่างเราอะทำงานอ่าทำซีรีส์วัยรุ่น แล้วต้องยอมรับว่าสมัยเราวัยรุ่นกับสมัยเด็กตอนนี้เป็นวัยรุ่นเนี่ยความชอบก็ต่างกัน
อืม
ทีเนี้ยพอเราทำเซิร์ฟวัยรุ่นยุคนี้มากๆเข้าเนี่ย กำลังหาอะไรแปลกใหม่ ก็มีการคุยกันว่าเฮ้ยงั้นไปทำแบบที่สมัยวัยรุ่นเราอะฮิตฮิตมะโอ้สมัยนั้นวัยพวกละครพวกซีรีส์วัยรุ่นที่เราฮิตฮิตเนี่ยโอ้มันก็จะเป็นแนวแบบสวรรค์เบี่ยงจำเลยรักเอ้ยแนวนี้ตอนนั้นมันฮอตมากเลยนะ เอาวิธีคิดแบบนั้นเนี่ยเรามาทำเป็นซีรีส์วัยรุ่นยุคนี้มะพระเอก bad bad หน่อยอะไรเงี้ย ปรากฏว่าเอ้ยเด็กๆยุคนี้เขาก็ไม่ซื้อจริงๆทั้งๆที่จริงๆโหเมื่อก่อนสวรรค์เบี่ยงจำเลยรักนี่ รถถนนโล่งเลยทุกคนต้องไปดูพอยุคนี้ทำกับวัยรุ่นตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่พระเอกแบบที่เขาซื้อละก็เป็นบทเรียนให้เราเราเรียนรู้ว่าเออแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็คนดูก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน
อันนี้สำคัญเลยนะที่แบบว่าต้องเรียนรู้ไปตามยุคสมัยแล้วก็แบบเทรนด์ที่มัน เกิดขึ้น
ซึ่งเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่แยกระหว่างคนทำงานที่เก่งกับคนทำงานที่ที่ไม่เก่งออกจากกันเหมือนกันนะคือการเข้าใจเข้าใจคนดูของเขา
ต่อมาอันนี้น่าจะเป็นอันหัวข้อที่คนน่าจะสนใจแต่ไม่อยากให้เป็นสิ่งที่โฟกัสอย่างแรก
อ่า
ก็คือเรื่องของรายได้เออ
อืม
รายได้เป็นยังไงครับ
เรื่องของรายได้เขียนบทจริงๆเนี่ยก็ในในแง่ของสายอาชีพนะฮะก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เยอะแยะมากมายแบบร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้น้อยจนกระทั่งแบบลำบากในในแง่ถ้าคุณมีงานอยู่เรื่อยๆนะฮะก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวเองได้ประมาณนึง แต่สิ่งที่จะเตือนคนที่จะก้าวเข้ามาสู่วงการนี้ไว้ก็คือว่าอย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้ฮะคนเขียนบทมักจะเป็นอาชีพที่โดนโกงเงินเยอะในในวงจรอุตสาหกรรมมีเหตุผลใหญ่ๆสองข้อกับเรื่องนี้นะฮะเรื่องแรกก็คือว่า บทเนี่ยมักจะเป็นทีมงานส่วนแรกๆที่ต้องทำงานเพื่อจะเอาไปเริ่มโปรเจกต์เคสคลาสสิกเลยก็คือว่าผู้จัดเนี่ยเขาจะหาเงินมาทำโปรเจกต์ได้เนี่ยเขาต้องมีบทเอาไปเสนอเขาก็จะมาติดต่อคนเขียนบทว่าเฮ้ยช่วยขึ้นโปรเจกต์ให้เขาหน่อยเขามีไอเดียอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะเอาโปรเจกต์นี้ไปขายหาเงินมาทำอ่ะคนเขียนบทเราก็ลุยไปลุยไปทำงานจนเสร็จได้บทละเขาเอาไปขายผลก็คือว่าอ่ะมันอาจจะขายได้ก็ได้ทำกันต่อแต่ส่วนใหญ่มันจะขายไม่ได้ฮะ พอขายไม่ได้เสร็จปั๊บเนี่ยทีนี้งานงอกละ ไอ้ผู้จัดพอขายไม่ได้เขาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายคนเขียนบท มันก็มักจะเป็นเคสคลาสสิกเลยก็คือก็ยังขายไม่ได้นะก็ถือว่าอันนี้ทำฟรีไปก่อนขายได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากันอ่ะเคสอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคุณถูกเอาไปทำงานฟรีไปเสี่ยงดวงกันกับเคสที่สองที่คลาสสิกก็คือว่าแน่นอนทุกโปรเจกต์มันจะเริ่มต้นได้เนี่ยก็ต้องมีบทบทก็จะเป็นด่านหน้าที่ทำงานเสร็จก่อนแต่โปรเจกต์เนี้ยส่วนใหญ่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ทุกโปรเจกต์ที่มันจะถูกทำจนกระทั่ง on air ได้เงิน มันจะมีโปรเจกต์ที่ล้มหายตายจากระหว่างทาง อันนี้ก็เคยฮะในสิบหกปีเคยมีโปรเจกต์ที่ทำไปแล้วถ่ายทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง นายทุนปรากฏว่าเฮ้ยเงินหมดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ยกเลิกไม่ทำกันต่อละอย่างเงี้ยค่าบทปรากฏว่าบทเขียนเสร็จแล้วแท้ๆแต่เขาหยุดการถ่ายทำกลางคันก็ไม่ยอมจ่ายตังเราจนครบได้ค่าบทมาครึ่งเดียวอะไรเงี้ยในขณะที่องคาพยพอื่นๆพวกทีมงานก็ดีหรือบางทีตัดตรงตัดต่อเนี่ยเรียกว่าถ้าโปรเจกต์มันล่มมันล่มไปก่อนละยังไปไม่ถึงตรงโน้นหรือว่าพวกแก๊งที่ทำโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปอยู่ต้นน้ำอะฮะโอกาสที่โปรเจกต์ล่มและเราจะกระทบเนี่ยจะโดนก่อนเป็นกลุ่มแรกๆดังนั้นเนี่ยเวลาที่ทำโปรเจกต์เนี่ยเรื่องเงินอาจจะต้องระวังนิดนึงส่วนใหญ่แล้วนะครับบริษัทที่มีปัญหาเรื่องการเงินหรือก็จะเป็นชื่อบริษัทเดิมๆดังนั้นเนี่ยเช็คประวัติกันก่อนก่อนทำงานกับสองก็คือพอจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์การนี้อาจจะต้องมีเรื่องของสัญญงสัญญาแล้วก็วิธีการจ่ายตังค์ที่รัดกุมนิดนึงเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้ครับ
นะฮะก็นี่ก็คือโอ้โหสิบหกปีประกอบการประสบการณ์สิบหกปีอยู่ในคลิปประมาณยี่สิบนาที
ครับผมแล้วก็นะฮะสิบหกปีถอดเสื้อมานี่หลังนี่แผลเต็มไปหมดเลยฮะ <laughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะที่แนะนำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เป็นแค่อ่าสิ่งที่เรียนรู้จากประสบการณ์ของเราคนเดียวซึ่งแต่ละคนเส้นทางแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันใครที่เริ่มต้นทำงานมาเนี่ยผมเชื่อว่า how to ที่ดีที่สุดคือ how to ที่เราเขียนขึ้นมาเองที่มันคัสตอมมาแล้วเหมาะกับเราดังนั้นเนี่ยแต่ละคนเมื่อเริ่มต้นทำอาชีพไปอย่าลืมระหว่างทางนะทบทวน how to ของตัวเองเขียนตำราเรียกว่าเป็นตำราวิทยายุทธของตัวเองเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ขออวยพรทุกคนนะฮะที่จะเข้ามาในวงการนี้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียมีทั้งความสนุกสนานมีทั้งสิ่งที่ต้องระวังแต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าตัดสินใจเข้ามาตรงนี้แล้วแสดงว่าคุณคงเป็นคนที่มีความสุขกับการสร้างคอนเทนต์มีความสุขกับการเห็น feedback ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นก็ต้องบอกว่านี่คืออาชีพที่เหมาะกับคุณแล้วฮะคุณไปทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกมันก็ต้องเป็นอาชีพนี้แหละแล้วก็ ขอให้โชคดีทุกคนครับ ตอนนี้วงการยังขาดคนอยากได้คนมาเพิ่มเติมมาเปลี่ยนผ่านกันอยู่เรื่อยๆครับ
โอเค ขอบคุณนะครับก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามหนังติดมันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ดีครับ